ที่บริเวณพระปรางสามยอด อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นายอรรถพล เจริญชันษา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พร้อมด้วยนายกฤติน หลิมตระกูล ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ร่วมลงนาม MOU ความร่วมมือทางวิชาการด้านการบริหารจัดการ เพื่อแก้ไขปัญหาลิงในเขตบริเวณเมืองเก่า ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทุกฝ่ายพร้อมจะร่วมมือกันตัดข้อจำกัดในทุกเรื่อง เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาลิงในทุกพื้นที่ ซึ่ง 3 ฝ่ายมีเป้าหมายเดียวกันในการแก้ไขปัญหาลิงในเขตเมืองเก่า โดยคำนึงถึงการอยู่ร่วมกันของคนเมืองและลิง นายพัชรพล มั่นปาน นายอำเภอบางระกำ เปิดโครงการถนนสานใยรักเพื่อหนูน้อย ภายใต้หัวข้อคืนคนดีสู่สังคม เฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10 ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ โดยนำผู้ถูกควบคุมความประพฤติในเขตอำเภอบางระกำ ร่วมกิจกรรมปรับพื้นที่ก่อสร้างถนนคอนกรีต เนื้อที่ 80 ตารางเมตร บริเวณหน้าอาคารเรียนอนุบาลโรงเรียนบ้านปลักแรด ตำบลปลักแรด อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งนอกจากจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับเด็กนักเรียนระดับอนุบาล ในการใช้สนามเด็กเล่นแล้ว ยังช่วยให้ผู้กระทำผิดได้ทำประโยชน์ต่อผู้อื่นและสังคมอีกด้วย นายพีระทองโพ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 4 พร้อมคณะ ลงพื้นที่สนับสนุนการตรวจราชการแบบบูรณาการ ตามโครงการฝึกอบรมหลักสูตรผู้ช่วยผู้ตรวจราชการมืออาชีพ ประจำปี 2567 ที่จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อพัฒนาทักษะสร้างเครือข่ายในการประสานงานการตรวจราชการ ในการขับเคลื่อนการบริหารราชการแผ่นดิน ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยจังหวัดนครสวรรค์ใช้กลยุทธ์ทางวัฒนธรรม 5F คือ Food Fashion Film Fighting และ Festival เป็นประเด็นในการพัฒนาจังหวัดปี 2566 ถึง 2570 ปิดท้ายที่จังหวัดพิจิตร นายอดิเทพ กมลเวช ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดโครงการ 1 วัน 1 อำเภอกับผู้ว่าอดิเทพ ตามนโยบายบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ชาวพิจิตร ที่วัดดงเสือเหลือง อำเภอโพประทับช้าง โดยประชาชนในพื้นที่ต้องการให้ก่อสร้างสะพานข้ามคลองดงเสือเหลือง แทนท่อระบายน้ำลอดถนน และทำฝายน้ำล้นแทนภายในหมู่ 1 ตำบลดงเสือเหลือง รวมถึงปัญหาการปรับปรุงการปล่อยกระแสไฟฟ้า ปัญหาไฟส่องสว่างรายทาง ถนนสายคันคลองกั้นแม่น้ำยมหมู่ 3 ตำบลไผ่ท่าโพ และทางหลวงหมายเลข 1276 สายสี่แยกหนองหัวปลวกวังจิก